เอาพี่น้องครับสวัสดีครับ ตอนนี้แอปหน้าก็มาถึงบ้านเสี่ยบอยแล้วนะครับ มาถึงบ้านเสี่ยบอยแล้ว บ้านข้างบ้านเพิ่นครับพี่น้อง นี่ฮะ ไม่พี่น้องเบิ่งครับ เบนซ์คาร์ออดิโอนะครับ รับติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ ออกแบบงาน sound งานระบบสูตรตู้เนาะนี่ฮะ นี่ฮะเป็นสำนักงานของเพิ่นฮะ ก็ เป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับเพิ่นรับติดตั้งพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เครื่องเสียงแบบใดก็มาครับ นี่ฮะมีทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องเสียงรถยนต์เนาะ ผู้ใดมักนะฮะ เสียงมันม้วนในรถกันนี่แหละครับผมเนี่ยอย่างคันนี้นะ คันนี้ก็ มี ไดชาร์จนะครับ กี่อัน สองอันนะครับคันนี้มีสองอันดัดแปลงมา เป็นเครื่องเชฟโรเลตนะครับ ไดชาร์จนะครับตัวนี้ กำลังปั่น100 วัตต์แล้วนะ ซึ่งตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ทั้งหมดนะฮะ6ลูกนะ อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลัง นะเป็นรถที่ นะฮะ นี่คือลำโพง ยกขึ้นเลยฟึบนะคล้ายกับรถดำมันยกขึ้นเลย คล้ายกับรถดำนะครับ ยกขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ เสียงนี่กังวานมากนะเห็นว่า เสียงนี่ก็หึมเลยนะ ไปสามบ้านสี่บ้านนะครับ ซึ่ง เหมาะสำหรับใช้ในการแห่เนาะนี่ฮะข้างหลังจะเป็นแบตเตอรี่ ตอนนี้เหลืออยู่สองเห็นมัน กำลังโม่ใหม่ เพราะว่าอายุแบตใช้งานได้น้อยมากนะ กำลังโม่ใหม่ให้เจ้าของคน นะ นี่แหละครับขั้นที่เสี่ยบอยเว่าถึงนะฮะที่ว่านะ มีบุญมีงานนะครับ ออกพรรษาแล้วเนาะ นะฮะ ต้องการรถแห่ต้องการเครื่องเสียงกับขั้นนี้แหละครับผม นะฮะขั้นนี้แหละนะครับ ของน้องคนนี้แหละนะครับ แต่ว่ามากครับราคากับโทษสอบถามกันเอาครับวันนี้ผมไม่เห็น แต่ว่าอยากจะฟังเสียงอยู่ แต่ว่า นะเพิ่นถอดแบตเตอรี่ออก กำลังเตรียมกำลังซ่อมอยู่นะครับกำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับ เปลี่ยนลูกรอกใหม่เปลี่ยนสายพานใหม่นะครับ สายพานไดชาร์จเนาะ กำลังเห็ดอยู่เจ้าของเพิ่นก็ได้นะครับ นะฮะวางท่อสูตรใหม่ด้วยนะครับ กำลังเห็ดอยู่นะครับ เพื่อ ที่จะให้ทันงานออกพรรษานะครับ เพราะว่าออกพรรษาเพิ่นกะ มีการมีงานนะครับ การดีนะครับ มาหาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็นะ รถหอกรถแห่นี่แหละ หรืองานบุญต่างๆ เนาะ เพิ่นก็รับนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นกำลังซ่อมบำรุงอยู่ แอดมานาก็ว่า โอ้ยนะ ลองเสียงแหน่ ลองเสียง <laughs> เห็นเสี่ยบอยเว้ามาถึงมาเหิงมาโดนนะ ลองเสียงให้ฟังแหน่เปียงว่านะ เพิ่นละว่า โอ้ย อ้ายนะ ถอดแบตเตอรี่แล้วพุ้นละ เฮ็ดแล้วพุ้นละนะ นี่แหละครับผมนะ ไผอยากได้เสียงม่วนๆ ในรถนะ รถไผเสียงม่วนๆ กะนะ เครื่องสอกเครื่องเสียงนะฮะ อยากมาอัปเกรดกะมาเด้อนะ เบนซ์คาร์ออดิโอเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ โอ้ นี่บ่
ตอนจะยกขึ้นไหม
โอ้ ตั้งจังสี่เนาะ
เออ เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อน
โอ้ ปาดรถดำตัวนี้ไหม
เออ เดี๋ยว
เอ้ย พูดน่ะ โอ้ ตั้งจึก ตั้งจึกเลยพี่น้อง
เอา ยก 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 ยกเลย เอา ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้ นะครับ
ปานรถดำพี่น้อง ตั้งจึกเลย โอ้
โอ้ การนะครับ รถอันนี้
โอ้
รถแห่ครับ
ปานรถทรานส์ฟอร์เมอร์เนาะ
นี่นะครับ มาถึงแล้ว รถอยู่ที่บ้านเสี่ยบอยโมสดนะครับเนาะ หลังจากที่ไปโมดิฟายมาเป็นเดือน 2 เดือนก็ได้รถอันนี้นะ
เออ ปาน
รถแห่มาแล้ว
รถทรานส์ฟอร์เมอร์ครับพี่น้อง เนี่ยตั้ง อันนี้
รับแห่ครับ ออกพรรษา
ลำโพงมันบ่นี่ ได้แชมป์ของภาคอีสานเพิ่นว่า แชมป์เครื่องเสียงของภาคอีสานนะครับ
นะครับ รถแห่ครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันมาตั้ง 2-3 เดือนครับ ขอบคุณโมดิฟายครับ มื้อนี้มาฮอดแล้ว ไปได้แอดมาหน้าได้การบ่
อันนี้บ่ที่เจ้าเว้าถึงอ่ะ
แม่น อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ที่ว่าข่อยเอาไปเฮ็ดนั่นน่ะ
เตี้ย ที่ว่าออกพรรษานี่เจ้าสิเอานี่คันนี้บ่ไปแห่ แม่น เวลามีบุญมีงานนี่นะ
แม่น มีงานเฮาก็ไปนำกันแล้วบัดเฮาก็
โอ้
ได้ชั่วโมงละ 1,000 1,500 บ่ได้
นี่บ่
ว้าย จะว่าเบิดจักแสน
โอ้
ของเล่นใหม่มาแล้ว
เห็นซ้ำนี่บ่ธรรมดาแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นของเล่น
เล็กพริกขี้หนูเลย
แม่น แต่พี่น้องเอฟซีหลายคนอาจจะสงสัยว่าอันข้างหลังนี่ผ้าคลุมไว้
เอาคือหยังผ้าคลุมไว้นี่
นี่ เจ้าอยากเห็นอยู่บ่ เจ้าอยากเห็นบ่ มันคือหยังอยู่ในกอไผ่นี่
ลำโพงอะแล้ว แม่นบ่
หลายอยู่บ่ เจ้าคิดว่ามันหลายดอกอยู่ข้างหลัง
อันนี้เพิ่นกำลัง
เออ นี่แหละครับ กำลังว่า
กำลังเช็คอยู่เนาะ
เราจะเอาไปแห่ออกพรรษานี่ล่ะ นางรำนี่สามารถจุได้ประมาณเป็น 200 คน อาจจะเป็นพันก็ได้ หรือเป็น 500 คนก็ได้
เครื่องเสียงซ้ำนี่เนี่ย รัศมีความกว้างส่ำใด
โอ้ ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
กว่าหั่น ดังเลยเด้
โอ้ ดังเลยนะ
แม่นครับ ผมนะ เปิดสิพอได้ 200-300 อัน บาง 10 เมตรนี่เด้
บ่
ได้เป็น 500 เมตรเสียงมันสิดัง
ปาด
ดังกว่ารถแห่คันใหญ่ๆ หั่นเด้
เนี่ยพี่น้อง ดังกว่ารถแห่คันใหญ่อีก
รถแห่
ปาติโทพี่น้อง เครื่องเสียงเพิ่นว่า แต่ว่าได้ถ้วยรางวัล ไปล่าถ้วยรางวัลมานับไม่ถ้วนแล้วเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น ได้ถ้วย
ของภาคอีสานเนาะ
ค่อยไปเปิดจนได้ถ้วยมาเลยเด้อ
บ่
นี่ละของเล่น ของเล่นใหม่
โอ้ ปานนั้นบ่
โอเค โอเค
โอ้ คักเลยพี่น้อง
คักบ่
คัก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 
โอ้ย
แต่ว่า
ข้างหลังจะเบิ่งฮะ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นว่า
ไหน
เพิ่นกำลังบำรุงบูรณะอยู่นะครับ
แม่นแม่นแม่น
กำลังถอดล้อ ถอดอันนี้ ถอด
โอ้ย ที่ว่าถอดล้อจังไง
ถอดสายชาร์จ เปลี่ยนสายไฟ
แล้วไปแล้ว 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 เดี๋ยวสิได้เปิดให้ฟัง เจ้าอย่าเบิ่งอยู่ว่าข้างหลังมันเป็นยังไงยังไง
เออ เปิดที่ล่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว
เปิด
เดี๋ยวล่ะ
โอ้ ฝารถดำครับพี่น้อง เบิ่งอยู่ เห็นซ้ำนี่เพิ่นว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ เพิ่นบอกว่านะฮะ นะฮะ ดังไปฮอดสามบ้านสี่บ้านเพิ่นว่า แล้วก็ได้แชมป์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เอาได้สามที่ จะเข้าไปติดข้างหลัง เดี๋ยวเอาใส่ก่อน
ต่อไปเด้ เอาจะเฝ้า
บ่ได้เปิดตัวครับ ต่อไปแล้ว เจ้าของรถนี่ก็ยากกว่า
โอ้ อันนี้บ่ลำโพงนะ
โอ้ ป้าด ชื่อหน้าได้เป็นธง
นี่บ่
โอ้ย
ชื่อหน้าได้เป็นธงแล้ว
ถูกต้อง จะว่าเป็นครูแล้วเหรอได้จะว่า
โอ้ นะครับ
โอ้
ลำโพงจักดอกแล้ว
จะไปนับเบิ่งบาด จะว่าหลายปานใด
ตัวเบส อันนี้ตัวเบส
นี่ อันนี้มันเป็นคล้ายๆ คือว่ารถแห่ มันเป็นเบส แต่ว่าเป็นมิดโล
อ๋อ มิดโล
เสียงแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปนะ
อ๋อ นี่บ่
เออ จะว่าคู่หลายปานใด คู่ละเกือบหมื่นปานใด
นี่ คู่ละเกือบหมื่นเลย
หมื่นนี่หนึ่ง คู่ละหมื่น 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 จักก็เลยหมื่นเดียววะ
70,000 80,000
เสียงดีได้เด็ดเดียววะ
เออ 80,000 บ่รวมตู้ บ่รวมตู้
เอาไว้ไปเปิดรับจ้างแห่ครับ รับจ้างแห่นางรำเนี่ยจะ
อ๋อ มีโชค มี
เปิดนี่นางรำนี่เป็นร้อย
โอ้
เสียงนี่มันสิได้อรรถรสในการฟังแบบตุ๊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 บ
ตุ๊บตุ๊บเลย
แม่น
โอ้
แต่แบตเตอรี่นี่สามารถใส่ได้เบิด 50,000
50,000
เฉพาะแบตเตอรี่นะ
เฉพาะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
50,000 นะครับพี่น้อง
กำลังถ่าแบตเตอรี่มา
เออ
นี่แหละสิ บัดนี้มันจะมีไฟได้ มันจะมีไฟ
มีไฟรอบอีก
แม่น มีไฟขึ้นข้างหลังนี่ล่ะ
เพิ่นเวลาแห่เนี่ยเพิ่นก็ยกด้ามขึ้นจังซี่เลย
แม่นก็ยกด้ามจังซี่ เฮาก็ขี่ไปเลย เออ นางรำ นางรำ นาง
บ่มีเงิบกลับ
บ่ แต่นางรำ นางรำก็สิแห่บ่ แห่ แห่เป็นนางรำ
รำยังไป
มันไปเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุม
ครับ
หรือตามพิธีงานต่างๆ คล้ายๆ คือว่าอยากร้องคาราโอเกะ อยากร้องคาราโอเกะกับต่อมันสิมีสาย สายเปิด
มีสายคาราโอเกะอีก
ดึงไปเปิดคาราโอเกะ โอ้ เหมาะสำหรับนางรำ
เหมาะสำหรับนางรำ
นางรำมีการมีงานก็สินางรำนี่ประมาณ 100 กว่าคน 200 คนนี่ เสียงนี่คือได้อรรถรส บ่แม่นว่า รำนำ 50 คนเปิดกับเสียงก็บ่ดัง แต่ว่าจุนางรำได้เป็น 200 ก็คือได้อรรถรสในการฟังเบิดเลย 200 คน นางรำนี่ เสียงมันจะตุ๊บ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 
บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดานะเสียงดีนะ
บ่ธรรมดา เสียงนี่ตุ๊บตุ๊บ
หาเบิ่ง
ตุ๊บตุ๊บ นะ หาเบิ่ง
เขาเรียกว่านะ
แม่น
เล็กพริกขี้หนู
ถูกต้อง
เล็กพริกขี้หนู
อันเสียงซ้ำนี่ ซ้ำกันกับรถแห่อันใหญ่ๆ หั่นเด้ เสียง แต่เบิ่งคือมันน้อย เอ้ย มันเป็นสีดังที่บอก มันก็สิคอยอยู่บ่
เออ
ถ้าแม่นเจ้ามายืนอยู่นี่ ถ้าเปิดนี่เจ้ายืนอยู่บ่องนี่ได้นี่ให้ไปเลยหนึ่งลัง
ครับ หนึ่งลัง
หนึ่งลัง
ถ้ามาอยู่ตรงนี้ได้
ถูกต้อง
กี่นาที
ก็บอกเอาแล้วอาจจะ 10 วิดิ 20 วิ ถ้าเจ้าบ่อุดหูนี่
โอ้ นะ
หูแตกแท้ๆ อยู่นี่
โอ้
มันแน่น
มาก
มันแน่นนะ เออ เปิด
มี
แม่น เปิด มันเหมาะสำหรับรถแห่ แห่นางรำฟ้อนพิธีงานต่างๆ บ่ว่าเทศกาลสงกรานต์
เออ
ปีใหม่ บุญกฐิน
ครับ
ผ้าป่า
เอา
เออ งานรำได้เบิด
โอ้
มาถึงแล้ว ของเล่นใหม่
ธรรมดา
ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่
แม่น
นี่ครับ ก็คือใกล้จะถึงเทศกาลออกพรรษาแล้วครับ
ใช่ ถูกต้อง
ต่อไปก็สิมีบุญมีงานเข้ามา
ถูกต้อง ก็ต้อง อันนี้เอามาแล้ว
รถแห่มาแล้ว
รถคันนี้ก็คืออยู่ร้านเสี่ยบอยหมูสด
ครับผม
ถ้าอยากติดต่อไปแห่นางรำหรือนางฟ้อน ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 085 744 9957 ช่องเสี่ยบอยหมูสด
ครับ
และก็ช่องมานาสตอรี่นะครับ รถคันนี้ครับ รถเนี้ยเล็กๆ พริกขี้หนู
ครับ
เหมาะสำหรับที่ว่านางรำเนาะ นางรำเพิ่นไปรำนี่ก็
คันบ่มั่นใจครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ได้ชม
เดี๋ยวครับ
ทั้งสองช่องเนาะ คันบ่มั่นใจในเสียง มาทดลองเบิ่ง
มาทดลองเบิ่งครับ รถคันนี้จอดอยู่ร้านเสี่ยบอยหมูสด รถคันนี้จะอยู่ตรงนี้แหละ ร้านเสี่ยบอยหมูสดมาแล้ว เพิ่งไปทำมาใหม่
ไปฟัง น่าจะฟังว่ามันดีบ่ มันส่ำใดกับ
แม่น
มาฟังเบิ่ง
แม่น ของเล่นหลาย อยู่บ้านข่อยนะของเล่นหลาย
แต่ว่าเท่าที่ถามน้องเขามาเมื่อกี้ เจ้าของรถเขาบอกว่าได้แชมป์อีสาน
ถูกต้อง
นะ แชมป์อีสานนะเด้
ครับ
แชมป์รถแห่อีสานนะ
แม่นครับ
ในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ได้ถ้วยมาเยอะเลยนะครับ
เอาจากกระเบิงข่อยอยู่กับร้านเครื่องเสียง ข่อยอยู่ใกล้กัน แต่ว่าเครื่องเสียงฟังคาราโอเกะข่อยกันนี่พอแฮง ตั้งในรถข่อยกันมันเพลง โอ้ มีแต่ดงมันแหละอยู่นี่
มีแต่ดงเลยบ่อยู่นี่
ถูกต้อง
เออ
คนมักม่วนของเล่นแบบไหนบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ สิศูนย์รวมอยู่บ่องเดียวเนี่ยครับ ร้านเสี่ยบอยหมูสดครับ
เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง
ถ้าเบิ่งครับ
สิซื้อส่ำใดก็ได้
ม่วนสิซื้อส่ำใด
เห็นส่ำนี่ก็อ่ะ ธรรมดาที่ไหน
ธรรมดา แต่ว่าตอนกลางคืนมันจะสวย
บ่
มันเหมาะสำหรับไอ้เข้าดาวปีใหม่ เออ เดี๋ยวกันงานลอยกระทง
ปาติโท
เปิดนี่ อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านจนมารถตำรวจ สภ. ก็ต้องออกมาจากอำเภอวานอนครับ
งานลอยกระทงมันเลยเหรอ
กระทงไหนสิไปฮอดกะเดือนพฤศจิกาพอดี
บ่
เออ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำตะนองเต็มตลิ่ง ยังบ่ได้ฮอด ยังบ่ได้ฮอด ออกพรรษาซะก่อน เจ้าบอกว่ามันเลยมาแล้วกินยาบ่เขย่าขวดแล้ว
บ่ ขอยละว่าลอยกระทงก่อนจังออกพรรษา บ่แม่นเนาะ
กลางคืนมันจะมีไฟเด้ ไฟนี่มันสิอลังการ ไฟยิบยับยิบยับยิบยับอยู่ ไฟ เออ มันจะมีแสงไฟ บ่แม่นว่ามืดตึมๆ ได้ มันจะมีไฟพร้อม
ครับ
รถไอ้เนี่ยที่ว่าเขาไปเปิดแล้วเขาจะตีกันเต้นแม่ง
โอ้ เต้นอยู่นี่เลย
แม่น
ตึ้งตึ้งตึ้ง อยู่ในบริเวณนี้เลย
เออ เอา เบิ่งกับชมนำกันครับ ไป
มา เปิดได้บ่ เอา เปิด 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 ตึ้ง โอ้ย ดังคักพี่น้อง โอ้ย เสียงดังคัก โอ้ เป็นเสียงแบบเกิดกระหึ่มเลยตอนนี้ฮะ โอ้ย เสียงสุดยอดเลยฮะ เท่าไหร่นะฮะ สมคำล่ำลือครับ เสียง เสียง ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เนาะ ใกล้จะถึงงานบุญงานออกพรรษาแล้วเนาะ จังได๋ก็มานำเสนอรถแห่นะครับ อยู่ข้างบ้านเสี่ยบอยของเบนซ์คาร์ออดิโอครับ รางวัลรถแห่นะ แชมป์รถแห่ภาคอีสานมาแล้วนะครับพี่น้อง จังได๋ครับ มีบุญมีงานกะมาเรียกใส่เรียกหาได้ครับ อยู่บ้านเสี่ยบอย ถามเสี่ยบอยเบิ่งนะครับ เอา นี่แหละครับ บรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม